เดี๋ยวเตรียมตัวให้พร้อมก่อน โอเคได้6เม็ด มาแล้วนี่ไง โอ้โห เงามายาเท่าธุลี โอเค มาแล้ว รอมานานแล้ว 134 เม็ด ช่วยพ่อหน่อยลูก โอเค ม่วง โอเค ปะปะปะต่อต่อต่อ ยังม่วงอยู่ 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 เฮ้ย ม่วง โอ้โห ม่วงมารัวๆไป แมวหอกจะเอาท่านพ่อ ม่วงอีกแล้ว โอ้โห ม่วงรัวๆเลย อะ130 เม็ดอะเฮ้ย ทอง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 เฮ้ย อย่าหลุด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 ขอร้องขอร้องขอร้องอย่าหลุดอย่าหลุด อย่าเพิ่งหลุด
I am the Knave, Arlecchino, fourth of the Fatui Harbingers, the children of the House of the Hearth.
Yes ได้มาแล้วโว้ยท่านพ่อ โอเค เก็บไว้ก่อนเหลือ อันนี้ก็ต้องตัวอาวุธใช่ไหมไม่รู้ได้ป่ะนะ โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหดวงดีเว้ยเฮ้ย โอเคเหลืออีก14 เม็ดไว้สุ่มตู้หน้าแล้วกัน โอเค ไป ท่านพ่อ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 ลูกมารับแล้ว นี่ไง โอเคแล้วก็อาวุธ โอ้โหโคตรเท่อะคุณผู้ชม นี่ นี่รีบกดตั้งแต่เช้าเลยนะ โอเค โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมต้องขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องออกไปทำธุระข้างนอกด้วยก็ เดี๋ยวผมค่อยกลับมาฟาร์มท่านพ่อแล้วกันไม่เป็นไรท่านพ่อ เดี๋ยวกลับมาแล้วกันคุณผู้ชมไปแล้วบ๊ายบาย